ยิ่งใหญ่มาก วันนี้นะคะเรามาแข่งรอบภาคนะคะ Prime minister นะคะ ก็เมืองทองก็ชนะใช่ไหมรอบนู้นแล้วก็เป็นตัวแทนภาคกลางนะคะ จังหวัดนนท์นะคะ ก็นี่นะคะกัปตันน้องภูนะคะ
ไปดันขึ้นมาเฮ็ด เฮ็ดดันขึ้นมา คุณมูตามมา
โอ้โห ไม่เข้า
โอเคโอเค เดิน สั่งเดินมาเลย เดินมาเดินมาเดินมา ตรงกลางใครอ่ะไอ้แม็กเดินเป็นเอาเร็ว ไปประตูไป
บางบาง
แม็กมึงมาใครอ่ะ ฮะ
ต้องได้แล้วปะ
ยิงตรงนั้นดีกว่า จังหวะแรกอะสวยกว่า
ไว้ประตู
เรียบร้อย
ต้องไปต้องต้องให้ฟิตเตอรี่
นี่ ต้องให้ฟิตเตอรี่
ง่าย
สวย
ง่าย
โอ้ เบสเพิ่งจับทันตอนโบ๊ทเลี้ยงโถ กล้องดับ
จับจับไม่หมด
เอาบอลเล่นง่าย ง่าย
โอ้ย
ดันขึ้นมาเลยหลัง ดันขึ้นมาเพชรไอ้ต้นไอ้ไอ้แม็กเข้าไปร่วมเล่นกันเยอะ เบนเข้าไปภูไอ้เพียวเบนเข้าไป
ไปไปก่อนจะก่อนจะได้แต่งตัวสามสอง
เอาบอล
นะ ว่าในขาหัก ไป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 เอาเลย
โอ๊ยเช็คลายด้วย ไปนะ
จบไหมครับจบไหม จบไหม
แม็กเลยเลย ปานเป่าช้า
บอลมาบอลมาให้ ไปไป ไป
โบ๊ทโอ้โห
ไป
บูมโบ๊ทเปลี่ยนกันนะคะ
ไอ้กีตาร์ ขวดไปไหนหมดเมื่อกี้เนี่ย ใส่กรอกน้ำเลย เดี๋ยวไม่เปลี่ยนไอ้เพชรนะมึงเอาไอ้แม็กกับพี่ดาวมายืนเซนเตอร์คู่กับไอ้แม็กเถื่อน
อะไรโพ ไม่ทำงานเลย วันนี้ชนะเท่าไหร่
สามหนึ่งสามสามสองหก
สามหนึ่ง
อยากกินลูกชิ้น ไม่ได้นะชิต้า แม่พรุ่งนี้หยุดเรียนนะแม่ครับ
ไม่ได้
ผมไม่ไหวอะผมเจ็บขาเอ้ย
แสดงแสดงเก่ง
Congratulation ครับ
แปลว่า
แสดงความยินดี
ยินดีด้วยครับ
ดีนะ
แต่เสียใจอย่างเดียวครับโบ๊ทไม่ยิง
ก็พูดจริงไม่ได้อะ
ฮะ
พูดจริงไม่ได้
เอาใหม่เอาใหม่แมนด้าก็มี
แมนหน้าแมนหน้ายิงยิงยิงลูกเดียวครับ
นั่นแหละ ขอให้ยิงก็พอแล้ว
แม่ไม่ไปเรียนนะพรุ่งนี้
ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็ follow IG KAMSING Family และ Big คำสิงนะคะ
แม่พอกินก็แล้วมั้งเฉาก๊วยอ่ะ
อะไรของโบ๊ทเนี่ยนะคะ แล้วก็อ่ะหืมหืมไปดีกว่า
ผมไม่ผมไม่อยากกินแล้ว
บ๊ายบายกันพอ
บ๊ายบาย